และนี่คือการแข่งขัน รีสอร์ททัวร์นาเมนต์นะฮะอ่ะขอเสียงผู้เข้าแข่งขันหน่อย เงียบกริบ
เฮ้ยอันนี้
ระหว่าง
เลย
อะไรคนจริงอย่ามาพูดขัดตอนอัดเด็ก
อ้าว
คนคนจริง
ลบใหม่ลบใหม่
โอเคโอเคโอเคได้ได้ไม่มีปัญหา
ลบใหม่ลบใหม่
นี่เป็นการแข่งขันซ้อมทีมนะฮะระหว่างกุ๊กกิ้งรีสอร์ทและ last resort นะฮะทีม last resort เปลี่ยนตัวมาเป็นเซตนี้แล้วนะเพราะเซตเก่ามึนนะฮะ เซตเก่าร้องเบิ้มมั่งร้องมึนมั่งนะฮะร้อง skill แบบอะไรนะ ไปไปไปกันเลยดีกว่าลุยเราลุยกันเลยดีกว่านะฮะนี่เป็นการซ้อมทีมขำๆนะครับ ไหนๆจะซ้อมแล้วก็มาทำเลยนะฮะ กุ๊กกิ้งรีสอร์ทนี่เป็นทีมที่จะไปลงไทยไฟท์นะฮะ
เคครับหรือเปล่า
ไทยไฟท์หรือเคครับ
เออระวังโดนน็อตโอ้โหแล้วดูด่าน
โอ้โหด่านนี่มาอย่างเป็นใจเลยนะเรา random ด่านกันนะฮะ
ด่านไหนก็ได้คนเก่งต้องลุยได้ทุกด่าน
เอ้ยนี่นี่แล้วทีมนั้นทีมหนีไหมอ่ะหนีไงอ่ะ เจอด่านนี้เอามาม้ามาแล้ววอลเตอร์เอาม้ามานะฮะ เห็นไหมด่านนี้วอลเตอร์รีบเอาม้ามาเลยนะฮะเรามาจับตาดูม้านี่ชนใครไม่โดนนะฮะ
อินแวมไพร์
เอาม้าม้า
ตอนนี้กำลังนัวกันอยู่ที่ขอบสนามนะฮะ อยากโดนหนามแทงกันนะฮะไปอยู่ขอบกันทำไมเล่นกันตรงกลางสิฮะ ทีมทีมกุ๊กกิ้งรีสอร์ทนี่ถือว่าเลือดเป็นต่อนะฮะตอนนี้
เลือกเป็น แอล พี ไม่ใช่ พีไม่ใช่พี่
เวลาออกเสือนะมันก็ต้องจริงจังอะไรนิดนึง
โอเคโอเค
หัวกิวก็ด่าได้นะ หัวกิวเล่นนะฮะเอาเอาเอาหมาพาไปนะมอหมาพาไปนู่นแล้ว
มาแม่งเร็วอ่ะ
ร้องอีร้อง
บอกเลย
ร้องมา
มาโหดเจงมาโหดเจง
เอาแล้วฮะหิวกาแฟกันนะฮะไม่ยอมกินกันมาพอมาแข่งปุ๊บกินกาแฟ โดนนะนี่น่ะ อ่ะโดนนะโดนน็อตโดนแล้วนะฮะโดนโดนหัวกิวแล้วนะฮะแต่หนีไปได้นะเพราะอัพหมวกมาสามร้อยยี่สิบแปด เออเสื้อนี่หว่าจะแค่ ภาคผิด ตอนนี้อินโดกำลังโดนนะอินโดรอดไปแล้วนะฮะ เจ้าอนิเมะนี่เป็นฝาแฝดของเทพเอิร์ธนะฮะ อันนี้คือซีนะฮะฝาแฝดเทพเอิร์ธเล่นกุมิโฮเหมือนกันเลยขวดแม่น
ที่โกงดิ ด่านนี้ข้ามใช้หมวกไม่ได้ติดดิ
ร้องโกง ร้องโกงเลยนะฮะ ไปดูคู่หนึ่งหนึ่งดีกว่าอ้าวแดกกาแฟกันอีกแล้วนะคู่หนึ่งหนึ่งคู่นี้ skill ไม่มานะหัวกิว skill ไม่มาพ่นไฟเล่นโดนลบ skill เนียน เรียบร้อยไปสเต็กเกอร์คุณวอลเตอร์นะฮะเน่าไม่โดนใครเลย ใช้ Devil ตบเอาสามทีนี่แหละ หมามาแล้วหมามาอีกแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ไม่ตายนะฮะ รอดตายอย่างปาฏิหาริย์แต่ตอนนี้ก็คงยังรอดอยู่ได้อีกนะฮะเหนียวนะฮะเหนียวเป็นหนอนไปแล้วนะฮะตอนนี้ อือหือ โอ้โหเกมจะเผ็ดไหมเนี่ย ไม่น่าเผ็ดนะฮะเพราะว่าเหลือซีคนเดียวแล้วตอนนี้กำลังโดนม้าม้าไปก่อนม้าไปก่อนนะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ
ม้าโหดสัตว์อ่ะ
ม้าอย่างโกงอ่ะเถื่อนมากนะฮะ
ด่านนี้ก็คือแบบสำหรับม้าอะไรวะ
และด่านนี้จะซ้อมทีมกันไปทำเหี้ยอะไรนะฮะ <laughs> ม้ามาก็ชนะแล้วนะฮะ เออ
เอาเจ๊เป็นความรู้ไง ด่านนี้ต้องเล่นม้า
เคเค
พูดจาให้มันดีๆหน่อยพี่เกต
อ่ะเอาเจ๊งเจ๊ง
ถ่ายคลิปอยู่
โอเคโอเคโอเค เงียบเงียบกิ๊บ
โดนด่าโดนด่าประธานโดนด่า
เงียบกิ๊บ หายเลยเงียบกิ๊บ
อยากหลอน
เงียบกิ๊บเลย เรามาต่อกันนะฮะม้ายังคงเป็นม้าอยู่นะตอนนี้ไม่ยอมเปลี่ยนนะฮะแม้ว่าใครจะตักเตือนต่อว่าอย่างไรม้ายังคงวิ่งต่อไป นี่แน่จับซีร่วงไปแล้วนะฮะม้าบอกงานนี้ไม่ซ้อมทีมไม่เฮียจะเอาชนะไอ้สัตว์ ยาวไปยาวไปนะ เราว่าจะจับตาดูม้าก็ไม่มันนะฮะเราไปดูอินโดบ้างตอนนี้ อินโดกำลังไปหนึ่งหนึ่งอยู่นะฮะกับหัวกิวนะฮะ ถ้าหัวกิวอินใส่อินโดจะด่าอีเหี้ยอย่างนี้นะฮะ หัวกิวเลยถอยไปเลยนะฮะ อ่าใครตกไปหนึ่งแล้วนะฮะกล้องจับไม่ทันโมแต่ไปดูอินโดนะฮะ นี่แต่ผู้เป่าแต่ไม่โดนใครนั่นคือเจสเตอร์แห่ง last resort นั่นเอง เยส ไม่โดนกันหมดเขามีเสื้อกาแล็กซี่กันทั้งกิวจริงๆกิวเนี้ย ว่าจะแต่งเสื้อกาแล็กซี่เป็นเสื้อกิวแล้วเนี่ย ใส่กันทุกคนยกเว้นวอลเตอร์นะฮะซื้อไม่ทัน ว่าสักพักเดี๋ยวโอมด่ากูออกสื่อ ม้าม้า ไม่ไหวแล้วนะฮะ non-stop จริงๆม้าคนนี้ random ด่านมาได้อย่างนี้ตาหน้าเราเลือกด่านดีไหม <laughs> จะได้ไม่มาโดนอย่างนี้แม่งไม่ได้เหมือนซ้อมทีมเลย อินโดไปไล่แล้วนะฮะ อ่ามีหนึ่งหนึ่งตรงนี้ดูหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า รอดไปได้นะฮะ
ตรงไหน
เดวิลบอกว่าไอ้เหี้ยโดดหลบม้าไปยิงไปมันช่างเพลินจริงๆเมื่อกี้อ้าวแต่กลับมาโดนม้าได้อีกทีนะฮะแต่หลุดออกมาได้ครับผม เพลินมากจนช่วงนี้ ม้ายังไม่หยุดนะฮะ ม้ายังไม่หยุดล่ากไปแดกหนึ่งฮะเรียบร้อย โรงเรียนจีน ไม่เสื้อกาแล็กซี่นะมันกวนใจคนพลาดจริงๆสวงสแวปคอมโบนี่ไม่ต้องโดนกันอะ หมดยุคสแวปแล้วฮะเดี๋ยวนี้เดดไนท์มาเมื่อกี้เดดไนท์มาแว็บนึง อ้าวคุณนี่ผู้เป่าแต่ใส่ทีมตัวเองนะฮะ สุดยอด เอาออกเถอะแต่เนี่ยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย เป่าทีมตัวเองยังไม่โดนเลย ใช่ปะวะ จริงจังจริงจังนะหัวกิวบอกจริงจังอย่ามาแซว ดูดูทีมคุกกิ้งรีสอร์ทเหลือคนเดียวนะฮะตอนนี้ เหลือเชสเตอร์คนเดียวแล้วก็ไปกับม้าเรียบร้อยไม่ตายนะฮะกลับขึ้นมาใหม่
คุณคิงนี่สอง
นี่ว่าวไปหนึ่ง โอ้โหหลบเลยเฟิลได้เว้ย อย่างโหดอะ เชสเตอร์นะฮะ หัวกิวเก่านะอยู่ดีมาขอเข้าร้านรีสอร์ททิ้งกิวเฉยเลยเป็นหัวกิวด้วยนะ อ๋อคนนี้เราทำคลิปของเขาไปแล้วเนี่ยตอน test เข้ากิวนะถ้าใครจำได้นะฮะ ตอนนี้กำลังโดดหนี โอ้โห รอดมาได้หวุดหวิดนะฮะยังไงจะเก็บสามไหวไหมเราต้องมาคอยดูกัน เป็นเรานี่เราโดดลงไปแล้ว อ้าวพังนะฮะเจอเสื้ออโลฮาเข้าไป โอ้โหอโลหกเลยทีเดียว ได้ ได้เงียบกริบได้ เข้าใจว่าจริงจังได้
อัดคลิปแล้วเล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวเนี่ยก็เพื่อนไม่เล่นอ่ะ
อะไร
ดูกันต่อนะฮะรอบสามนี่ถ้าเกิดว่าทีมฟ้าทีมกุ้งกิ้งชนะไม่ได้นี่ก็แพ้นะฮะ
ไปชินจัง
ไม่งงนะ เอาเอาเอาม้าทำไมลงไปเขาด้วยนะฮะดูข้างบนดีกว่านัวเบื่อดูม้าแล้วม้ามันโกง ใส่หิ้วจัดไปนะฮะไม่หล่นนะฮะ มานะสายหิ้วกับสายอินเจอกันนี่ก็จิกรัวๆด้วยไม้จิ้มฟันนะฮะ อินโดนี่คอยดูอยู่วงนอกแล้วคอยเข้าไปป่วนนะฮะ นี่ก็นี่ก็สายวงนอกนะฮะวิ่งวิ่งวนๆแล้วเข้าไปข่วนตูด เป็นสไตล์ของคูมิโฮนะฮะ
เหมือนถูก
นัวกันเข้าไปมองไม่เห็นเลยเออพอมองเห็นปุ๊บหมากำลังลากชิบหาย ไปไปไปหมาหมา หมาอย่างโหดอะบอกตรงจริง ไม่เล่นม้าสักสามตัวไม่รู้แล้วรู้รอดไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยม้าโดนม้าโดนโอ้ม้ารอดมาได้นะฮะด้วยสเต็ปอันเหนือชั้นของวอลเตอร์นะฮะ
โอ้โห
บ้าหนูเป็นคนไปช่วยมันนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง คนภาพผิดอีกแล้วครู มาแล้วมาแล้วมาแล้วดู combo นะดูไอ combo นะฮะโดนเพื่อนขัดนิดนึง นี่อยู่ดีนี่ผู้ปลดแตกใส่ทีมตัวเองอีกครั้ง โอ้โหเอาจริงๆเลยนะอ้าวโดนเกี่ยวตูดตกไปอีกแล้ว โอ้โหคลื่นมาทีละสองสามลำอย่างนี้ หมดหมดเลือดนี่หมดกันแล้วนะฮะกุ้งกิ้งจะไหวไหมนะฮะ โอ้โหสาสายหิ้วจับไปได้หนึ่งนะฮะ ระวังเดี๋ยวโดนด่านะฮะจริง หัวเข้าไปลบ skill มาแล้วนะฮะ ก่อนเล่นในเตียงก็มาอย่างดีลบ skill นะเว้ยลบ skill นะเว้ยเออเพิ่งจะเห็นลบครั้งแรก อ้าวอโลห้าพลาดหน่อยนะฮะไม่ไม่ไม่ยังได้อยู่ได้อยู่ แต่ซีตอนนี้ซีเจ้าอนิเมะไปแล้วนะฮะ นี่โดน combo ต่อตายแน่นอนเชสเตอร์เรียบร้อย อ้าวหัวกิวแจกนะฮะอันนี้เป็นการซ้อมทีมของปิ๊งรีสอร์ทกับร้านรีสอร์ทนะฮะ ซึ่งไม่ได้เหมือนได้ซ้อมเลยนะฮะมาวิ่งอย่างเดียว จบจบจบ เปลี่ยนด่านนะฮะเมื่อกี้โคลอสเซียมนี่ร้องม้ากันนะฮะตอนนี้ลองเปลี่ยนเป็น work site น่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับการซ้อมทีมของกุ้งกิ้งรีสอร์ทและ last resort กิวเดียวกันนี่แหละมาตีกันเองนะฮะ
ไม่ได้ชื่อลารีสอร์ทสักหน่อย
อ้าวชื่อทีม last resort ทีมเนี้ย
ทีมไหน
ทีมก๊อตอ่ะ
หรอ
เออทีมแอลอาร์เก่าไง
มันตั้งไว้แบบนั้นเหรอ
ใช่ใช่หรือจะเปลี่ยนก็ได้ถ้าเปลี่ยนก็ต้องส่งเอกสารกันใหม่ไง เป็นร้านรีสอร์ทรุ่นสองนะฮะ รุ่นแรกนี่ ไข่ทูเดอะเกรท เทพเอิร์ธแล้วก็โอมนะฮะ เริ่มไม่เข้าหากันร้องแยกแตกแตกแยก ตอนนี้ก็ปั้นทีมใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมร้านรีสอร์ทนี่บุกเข้ามาก่อนนะฮะ เข้ามาสุยจนรังแตกนะฮะกุ้งกิ้งนี่แบบว่าไปคนละที่คนละทางเลยทีเดียว เมามันกันอยู่ตรงฐานของสีฟ้ากุ้งกิ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้กลับมารวมตัวกันได้นะฮะเพราะว่าได้ได้คนภาคเตือนสตินะฮะ เลือดนี่แบบว่าเสียเปรียบอยู่นะฮะเชสเตอร์นี่ไปเกินครึ่งแล้ว ตอนนี้เป็นตาไล่นะฮะโอ้โห skill เพิ่งจะมาโดนเบ็ดตูดตกไปอีก อันนี้จะเพลียหน่อยนะฮะเริ่มตกกันเยอะแยะแล้วนะฮะดูเรื่องของทางร้านรีสอร์ทนี่ก็ยังชิวๆกันอยู่นะครับ ถึงแม้จะตกกันมาบ้างแล้วตอนนี้ก็มีฮิวกันอยู่ที่ฐานนะเดี๋ยวไปดูตรงที่เขาสู้กันดีกว่า อ่า
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
หนึ่งลุมสองยังไงวอเตอร์ยังไงวอเตอร์บอกอโลห้าอย่างเดียวจังหวะนี้ ไหวไหมเนี่ยหนึ่งลุมสองหรือจะสองลุมหนึ่ง มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วนะฮะ มาครบทีมเลยแต่ทีมสีฟ้ามีหนีไปนู่นคนหนึ่งนะฮะเชสเตอร์นะฮะ ไม่เข้าพวกนะฮะบุคคลไม่เข้าพวกมาแล้วมาแล้วมาแล้วจริงๆไปรอเกตไอ้เดวิลนี่เอง ตีไปเราไปก็ได้เอาพังเลยพังเลยเชสเตอร์ไปแล้วนะตามคาดนะฮะ
อืม
เลื่อนรถมาก่อนคนอื่นเลยนี่เจออินโดอมเสียวเลย
ไปแล้ว
พังเลยตายเลยนะฮะ ดูกันต่อไปดูตรงหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า เพื่อนกลับมาเพื่อน warp กลับมาช่วยนะฮะเปล่าตกมา ซีนี่ตามสูตรนะเจ้าอนิเมะนี่ตัวแหลกขวนแม่นด้วยขวนขวนเอาหลังเหลืองดันได้ด้วย กูไม่โฮใส่หลังเหลืองนะฮะ แต่ตอนนี้เหลือคนเดียวต้องหาทางหนีกลับบ้านก่อนแล้วไปแล้วนะฮะด้วยความว่องไว ตามสูตร speed กูมิโฮนะครับ มาแต่ไกลนะฮะเสื้ออโลฮามาแต่ไกลโดนเดวิลตบหลังล่วงซะอย่างนั้นเสียของนะฮะ skill เอาละเดทไทม์แล้วเขาจะทำยังไงกันต่อไปตอนนี้ เหลือสองแล้วด้วยทีมกุ้งกิ้งนะฮะแล้วมาบุกถึงฐานเขาน่าจะเรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ last resort นี่อยู่กันเป็นพวกเป็นก๊กจริงๆ ตามสโลแกนคนจริงไม่ทิ้งกันนะฮะ ไปไป
คนจริงไม่ทิ้งกัน
โอ้โหเละเละเละอย่างนี้เละนะฮะของเดทไทม์นี่ฟูกันหมดนะฮะ
เดี๋ยวก่อน คำหนึ่ง
มีการแป๊บขึ้นเล็กน้อยนะฮะระหว่างซ้อม last resort ก็วางระเบิดกันเต็มฐานนะฮะตอนนี้ระหว่างอยู่ว่างๆ ส่วนทีมกุ้งกิ้งนี่เน้นชาร์จนะฮะ เอาแล้วหัวคิวเปลี่ยนเป็นเดดไนท์มาแล้วตัวอย่างโหดอะ ตีไม่โดนใครเลย โดนกันตรงกลางนะฮะตอนนี้มาดูหนึ่งหนึ่งตอนนี้เพื่อนมาช่วยแล้วนะฮะไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแล้วหนีก่อนโอเคนะฮะ หนีไปสู้ไปนะฮะ ไม่มีใครตามหนึ่งหนึ่งนะฮะทีม last resort เล่นกันเป็นทีมมากนะครับ ดูกันอยู่ตรงกลางอยู่นะฮะตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วเพื่อนมาช่วยไว้ทันพอดีเอาตกด้วยไม่ใช่อะไร หลังจากที่ดูการเล่นมาแมตช์ครึ่งนะฮะทีมกุ้งกิ้งนี่กระจัดกระจายนะฮะ ดีๆนะเนี่ยที่ซ้อมทีมก่อน กุ้งกิ้งมาบุกถึงฐานเขาแล้วตอนนี้เลือดไปเองคืออะไร นี่นะฮะการข่วน combo ของกูมิโฮนะฮะกูมิโฮหลังเหลือง ทำวอลเตอร์ล่วงไปแล้วนะฮะเลือดนี่ไปครึ่งเลยทีเดียว อ้าวหัวกิวกลับได้ไหมอ่ะบ้านอ่ะกลับอย่างนี้เลยเหรอออกสื่ออยู่นะแม่ นี่เขาตามมาลุมนะน่ะจะหนี combo เขาน่ะ แม่หลุดหลุดไอระยะ sniper ไป อ้าวหิวหิวน้ำกันนะฮะหิวน้ำชากันนะฮะ พักกินแป๊บ หัวกิวเราเลือดไปแล้วไม่ดูดีกว่า กระจัดกระจายมากนะฮะทีมกุ้งกิ้งรีสอร์ทอย่างนี้แข่งไม่ไหวนะฮะต้องซ้อมบ่อยๆนะฮะ skill แวมไพร์นี่แท่นน็อตนี่เขาเก็บเอาไว้ ใช้ทีจะเป็นเรื่องกันนะฮะ อัพมาเยอะแน่นอน เลือดนี่ไหลเป็นน้ำ อุ้ยเกือบโหคิวเกือบนะฮะเพื่อนมาช่วยทันนะฮะอย่างนี้เขาเรียกทีมเวิร์ก โอ้โหไปพังตรงนี้ไปพังตรงนี้หรือเปล่าเป็นหนอนไปหนึ่งนะฮะแต่หนอนเหนียว นี่โดนเบ็ดกระจายไปเลยนะฮะอีกคนโดนนกหิ้ว มาถึงการสองลุมหนึ่งของไอ้หนึ่งลุมสองของ วอลเตอร์นะฮะตกไปอีกนะฮะ นกนี่มารับทันที โอ้โหกูมิโฮบอกสบายๆมากเรื่อง เรื่อง air working เนี่ยสบาย ทำงานกลางอากาศมาเยอะนะฮะ ไปช่วยเพื่อนละทางนู้นไปช่วยเพื่อนละ น่าจะเน่าโอ้โหน็อตคิดนานนะฮะจังหวะนี้หรือ skill ไม่มาก็ไม่ทราบ กำแพงน้ำแข็งมานะของใหม่ของใหม่ ว้าว ว้าวนะฮะจริงๆจะพูดว้าวแต่ว่าตกใจร้องว้าว มาถึงตรงนี้แล้วหนึ่งลุมสามได้หรือไม่ไม่รอดแล้วนะฮะ เรียบร้อยไปเฮ้ยกุ้งกิ้งยังไงเนี่ยกุ้งกิ้ง เรามาดูกันต่อไปนะฮะเพิ่งจะแบบว่า เริ่มต้นเท่านั้น เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพขุนพลกุ้งกิ้งนะฮะ สองศูนย์แล้วคราวนี้กุ้งกิ้งจะแพ้ไม่ได้นะฮะตอนนี้วางแผนกันยังไงเรามาดูกัน ไม่มีอะไรเลยเดินยุ่งยิงยุ่งยิงมีช้าอยู่คนหนึ่งนะฮะ มีรอเสื้อกาแล็กซี่รอเสื้อโกสกันนะฮะ แป๊บแป๊บมีแป๊บด้วยนะฮะ กลับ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 ก่อนกลับก่อน หัวคิวไม่พร้อมนะฮะเชสเตอร์บอกอ่ะได้ได้ warp กลับมาทันทีเลย อ่าโอเคเรียบร้อยนะฮะพร้อมแล้ว อ่า warp กลับไปอีกหนึ่งคนนะไม่เป็นไรมีเสื้อโกสเต็มด้วย อือหือนวลกันตรงกลางนี่ไม่เป็นผลดีนะฮะเพราะมันตกง่ายเหลือเกิน อืมทีมแดงก็ตกไม่ใช่เล่นนะฮะงานนี้แต่เลือดทีมฟ้านะฮะเจ้าเก่าเชสเตอร์เลือดไปอีกแล้ว อือหือกันกันดังท้องเช้งท้องเช้งเลยนะฮะ โอ้โหเลยไปเลยไป รอดตายของอินโดนะฮะอินโดเล่นไซบอกซับทีมแล้วนะฮะแต่โดนซีเข้ามาป่วนนะฮะ ไม่ตกครับตกก็ได้ อินโดเปลี่ยนใจกระทันหันนะฮะ มาถึงฐานเขาแล้วใครบอกว่ากุ้งกิ้งอยู่ในรูไม่มีทาง นี่นะฮะใส่หิ้วหิ้วตกไปสองเรียบร้อยงดงามนะฮะหัวคิวบอกเพิ่งเอาจริงเว้ย ดูเลือดก็สูสีกันนะฮะตอนนี้ใช้ได้อยู่กันนะฮะ ดูกุ้งกิ้งก็ยังกระจัดกระจายอยู่เล็กน้อย มี combo นะมี combo นะฮะจังหวะนี้มี combo แต่เพื่อนมาช่วยขัดได้นะฮะ เงากันเลยทีเดียว โดนโดนโดนอันนี้ combo อีกแล้วนะฮะผัวเขาให้เป็น combo สั้นๆนะฮะ เอฟซีนางอินทำอะไรไหม อ๋อเชสเตอร์กูเนี่ยเป่าแต่โดนคนอื่นแล้วเว้ย โอ้โหนี่เข้ามาโดนไอ้สเดนแอทแทกเป่าเกือบร่วง ตรงนี้ก็นวลอยู่น่าจะมีการตกเหวกันบ้างนะฮะจริงๆนะฮะฮงของแคสเตอร์นี่แบบว่าไม่ธรรมดานะฮะตรง skin น่ะ มันสวยไงแค่นั้นแหละ โอเคไปต่อนะฮะ
แหละ
skin เหลือด้วยนั่นน่ะ ของทำผิดด้วยนั่นน่ะ ตรงกลางใครตรงกลางใครหัวกิวนะฮะมามาหนึ่งหนึ่งได้แล้วศักดิ์ศรีหัวกิวนะฮะ นั่นนั่นนี่เป็นเป็นคนที่พ่นไฟใส่ลมได้เรื่อยๆนะฮะลาก่อยนะครับหัวกิว ไปบู๊คนเดียวเจ๊งแล้วนะฮะเพื่อนไม่มีเพื่อนไม่ไปช่วยนะฮะ อือหือเกือบเกือบได้เป็นวัวเป็นควายกันแล้วเมื่อกี้ ดีนะรอดมาได้ ทางนี้เป็นไงพังเฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้สุดยอดนะฮะกูมิโฮ ขวนร่วงไปสองเลยเกมนี้เผ็ดเลยนะฮะ อือหือแล้วตบด้วยของลาสนะฮะ ของเดทไทม์เน้นๆนะฮะ ไรเฟิลวันนี้ ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้นะฮะกับการซ้อมทีมของกงกิ้งรีสอร์ทและ last resort แยกกันไปคนละถ้วยนะฮะ
เอาแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้ที่ไหนอะไอ้ที่ไหนเนี่ยบอกชื่อด้วยนะฮะ
เอาแม่งก่อนเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
คุณภาคได้ภาคถูกนะ อ้าวซีไอ้เหี้ย
ไอซีเนี่ย
เอามันก่อนเลยไอ้เหี้ยซีเนี่ย ซีตัวโหดนะฮะจริงๆแล้ว เป็นเป้าหมายนะอินโดบอกกูหมายหัวไปแล้วสัตว์ มานัวกันตรงกลางนี่เดวิลได้เปรียบนะฮะจังหวะแบบนี้ ยังเหลือยังเหลือโดนรุมอยู่นะฮะ อินโดเราจริงจังมากครับหมายหัวไอ้เหี้ยนี่ไว้แล้ว ต้องตามไล่นะฮะ กุ๊กกิ้งรีสอร์ทเนี่ยตอนนี้ได้กำลังใจนะฮะจากหลังจากที่ได้ชนะไปแล้วหนึ่งรอบ ผมว่าซีโดนลุมจริงๆนะเนี่ยเขาเอาจริงๆแล้วเนี่ย อือหือ โอ้โหลบ skill อีกต่างหากหัวร้อนเลยหัวร้อนเลยอินโดหัวร้อนแล้วเนี่ย อ๋อโอเคก็โดนได้ด่าไอ้เหี้ยแล้วเนี่ยจริง
บ้าไม่โดน
อ้าวอโลฮานะฮะว่าวไปโดนตบอีกด้วยถึงกับ warp กลับบ้านไปหนึ่งศพ เลือดนี่ทางทางทางฝั่งร้านรีสอร์ทเลือดไปก่อนนะเลือดเสียเปรียบนะฮะ อินโดเรากำลังมองสถานการณ์อยู่ว่าจะเข้าไปป่วนตรงไหนดี หรือว่ามองหาซีอยู่วะ <laughs> เสียดาย skill แวมไพร์เมื่อกี้โดนแค่คนเดียวนะฮะ เชสเตอร์เจ้าเก่านะฮะ ทางนั้นทางนั้นใครโดนรุมไปดูซิ อ๋อ เชสเตอร์เจ้าเก่าของเรา warp กลับบ้านแล้วนะมาหาเพื่อนแต่เพื่อนออกไปแล้ว เพื่อนบอกจะไปช่วยมึงนี่แหละรีบ warp มาทำไม โอ้โหตกกันนาวๆจริงๆนะฮะจังหวะนี้ อ่ะอ่ะเมื่อกี้อะไรนะไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นออกสื่อนะอ่า อย่าไปนะฮะฮิวกันไหมฮิวกันไหมเล่า โอ้ยเหลือซีไปลุยแล้วน่าโดน bye bye น่าจะจบเหตุตรงนี้นะฮะ โดนลุมสองอย่างนี้ไม่ตายเว้ยเสื้อโค้ทช่วยชีวิตนะฮะ นี่แหละ skill แวมไพร์อันลือลั่นของเรานะฮะแคสเปอร์ เอาไปสองเลยทีเดียวนะฮะทีมกุ้งกิ้งไปสองแล้ว ได้ผลนะฮะแผนแผนลุมไอ้เฮียนะฮะได้ผลแล้วนะฮะ พังงี้ไม่เหลือนะฮะโอ้โหเรียบร้อยไปนะการซ้อมครั้งที่สองทีม last resort ก็ยังเอาชนะไปได้ อย่างไม่หวุดหวิดเลยนะฮะตอนนี้กงกิ้งรีสอร์ทต้องกลับไปซ้อมใหญ่กันยกใหญ่นะฮะเราก็จะจบการถ่ายถ่ายทอดสดเทปไม่ใช่ถ่ายทอดสดเลย อ่าละช่างมันนะฮะตอนนี้ก็ปิดเกมไปแล้วซ้อมมาสองทีมรู้เรื่องนะฮะสวัสดีครับ